สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องคุณพุทธสุขภาพดีทุกท่านครับ วันนี้ผมก็ จะเล่าเรื่อง สบู่เหลวอาบน้ำที่ผมชอบและใช้เป็นประจำนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือตัวนี้เลยครับ Oceania Cool Shower นะครับ ตัวนี้ มันก็ เวลาอาบแล้วก็รู้สึกเย็นสบายนะครับ ให้ความรู้สึกเย็นนะครับตอนที่เราอาบนะครับแน่นอน แล้วก็รู้สึกสะอาดมากๆเลยนะครับ เหมาะอย่างยิ่งที่จะอาบในฤดูร้อนหรือที่มีอากาศร้อนนะครับ แต่ถ้าหน้าหนาวไม่แนะนำนะครับตัวนี้จะแนะนำตัวอื่นแทนแต่ถ้าหน้าร้อนช่วงนี้นะครับผมหรือไม่ใช่หน้าหนาวก็เข้าเลยนะครับ Oceania Cool Shower นะครับ ราคาก็จะถูกกว่าตัวอื่นนะครับไม่ทราบว่าถูกได้อย่างไรนะครับแต่ว่าอาบแล้วรู้สึกสะอาดมากๆเลยนะครับ ราคาเข้าอยู่ที่สองร้อยยี่สิบบาทนะครับมีค่าส่งอยู่ห้าสิบบาท ขนาดความจุก็ หนึ่งลิตรต่อหนึ่งขวดนะครับ โอเชียเนีย เป็นสบู่เหลวตัวหนึ่งที่ผมใช้แล้วก็รู้สึกชอบเพราะให้ความรู้สึกเย็นนะครับเหมาะสำหรับ ท่านที่ทำงานแล้วเหงื่อร้อนนะครับเหงื่อโชกเหงื่อเหนียวตัวนะครับ อาบแล้วก็ รู้สึกสดชื่นนะครับโดยเฉพาะยุคโควิดอย่างนี้ทั้งอากาศร้อนนะครับ ต้องการอาบน้ำวันหนึ่งสองครั้งสามครั้งก็เข้าเลยนะครับ Oceania Cool Shower นะครับ ก็ทำให้ผิวพรรณเกลี้ยงเกลานะครับรู้สึกสะอาดแล้วก็รู้สึกเย็นรู้สึกสบายตัวนะครับ สำหรับท่านที่ ใช้สบู่เหลวในการอาบน้ำอยู่แล้วหรือท่านที่ไม่เคยใช้สบู่เหลวแต่ต้องการเติมเต็มเพิ่มความสุข ในยุคโควิด ที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ที่ต้องอาบน้ำบ่อยก็จัดเลยนะครับผม สองร้อยยี่สิบบาทบวกค่าส่งอีกห้าสิบบาท เป็นสองร้อยเจ็ดสิบบาทครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอความสุขเป็นของ เอฟ ซี ทุกท่านสวัสดีครับ